กินกับปลาดิบหรือว่าอันนี้แนวประเภทดิบ
ได้ไหมเนาะ
แซ่บ
โอ้ อันยัง
คม ตัวนี้นี่
จะกินตัวนั้นนะ
แง่ดังที่จะ
เจอบัชบิแหละพี่น้องเอ้ย กินน้ำใช่
สมัครเลย
นี่แจวตัวนี้นี่แจวบ่มีอันนี้
สมัครอย่าวาซาบินะพี่น้อง
โอ้ น้องจนสิให้นะ
จำน้อยพอนึง
หวานดู
สบายดีตอนเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่คนทำมาหากิน มื้อนี้น้องอ้อยน้องจอยเป็นเขามาเมื่อ มาเยี่ยมมายามทีมงานเพิ่นว่า และ มาดินอยู่เฮือนเอื้อยของบ่าวผู้ไทยพี่น้องเอ้ยบ่าวผู้ไทยเพิ่นอยู่พู้
สบายดีเด้อสบายดี FC บอกไก
คือตื่นเช้าแท้มื้อนี้
น้องคนว่ามาเล่นกะ
เพิ่นมาแต่เช้า
ตื่นแต่เช้า แม่น
กำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินตอนเช้าพี่น้องเอ้ย โอ้
ไปล้าง
เมนูปลานิลสบายดีน้องอ้อย
สบายดีเด้อ
เอ้ยเฮ็ดแต่งตัวงามนี่เนาะเข้าเมืองนี่เนาะ แก้มแดงเปิ้นๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เข้ามามือ
สบายดีน้องจอย
สบายดี
เฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
เสียจำ
ซอยซอยจ้ะ
ซอยจ้ำ
หรือว่าจำ
คันเฮาบ่จ้ำก็บ่ได้บ่
บ่ได้
ต้องได้จ้ำเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย ปลานิลพี่น้องเอ้ยปลานิล ปลานิลนี่คือสิแม่นปลานิลอันนั้นตลาดเนาะปลานิลกระสังบ่หรือจังได๋หรือว่าในน้องบ่าวผู้ไทยบ่จะมาแต่ไสนี่ปลานี่
ปลาเนี่ยบ่ ปลาเขาจะมาขายอยู่ที่นี่
ปลาซี่
แม่น
โอ้ใหญ่เติบพี่น้องเอ้ยปลาซี่เฮา แสดงว่าปล่อยแล้วบ่มีคนเอา
เพราะว่าน้ำใหญ่มันก็ได้เด้ ไปล้าง
น้ำใหญ่
ไปล้างก่อนเด้อ
มีแต่น้ำบ่ใหญ่นะ
เพื่อน
โอ้ อันนี้แม่นเฮือนเอื้อยของบ่าวผู้ไทยเด้อพี่น้องเอ้ย ย่านหลายคนเข้าใจผิดเนาะบ่าวผู้ไทยเนาะมาเฮือนของน้องอ้อยน้องจอย
แม่น บางคนก็ว่าเพื่อนออกมาจอยว่าซั่นใส่ว่าจนว่าซั่นบ่แม่นนะ
เอ๊ะอยู่อ๋อเอ๊ะอยู่
สาวเสือแดงพี่น้องเอ้ย เสือกระแดงปลากระแดงน้ำ
Udah kayak arau.
คือว่าเมื่อยๆบ่แม่นนอนดึกบ่เมื่อคืนนี่
บอก
บ่น้องจอย
นอนดึกหน่อยนึงเพราะว่าเมื่อตอนนี้
เมื่อแต่ไส
ซ้อน
มาที่ซอย
ตอน
ไปสอนกลางคืนน่ะไหน
ดู
มานบ่
มา
บ่าวผู้ไทยคนโกะ มืดเนาะ
มืด
นั่นนี่แสงพี่น้องเอ้ย
วิวมืด
ช่วงนี้อากาศร้อนตะเวนกำลังขึ้นกันยังเบิ่งความว่าแสงแดดนี่ แกบ่ได้เช้าปานใดดอกประมาณ8โมงพี่น้องเอ้ย บ่เห็นบ่าวแทนมามื้อนี้เนาะเพิ่นค่าเวียกบ่
แม่น เป็นค่าดำนาอยู่บาทนมาก็ได้
เออ
เซฟเพิ่นค่าเวียกพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้น้องมาหาพิเศษน้องมาหากับน้องได้เฮ็ดเอง ธรรมดาปกติแม่นทางทีมงานเฮ็ดสู่น้องกินแต่ว่า ให้น้องเพิ่นขูดเกล็ดก่อนพี่น้องเอ้ย
อันนั้นบ่ให้อ้ายฉันให้บ่
แล้วจักหน่อยทางทีมงานสิ
บ่
เอานั่นให้เอาออกให้
ให้อ้ายเอาฉันหรือเอาเธอ
เอาเธอว่าซั่น
โอ้
บ่คือว่าไปสอนได้บ่เมื่อคืนนี่
ได้
ได้หยัง
ปลากับกุ้ง
ปลากับกุ้ง
โดย
บ่ได้เฮาบ่ได้ไปเนาะว่าไทยจักมื้อเนาะ
แม่น
ให้น้องพาไปสอนตอนกลางคืนเปลี่ยนบรรยากาศ
มื้อไหน
สอนเยอะในน้องบ่ดูสิ
หลังบ่
เซ
บ่ได้ลองบ่พี่น้องมื้อหน้าก่อนให้น้ำบกๆก่อนเนื้อนี่น้ำมันยังอยากขุ่นเนาะ น้องอ้อยได้ปลายังในเมื่อคืนนี่
ปลาดุก
ปลาดุก
เพื่อนประคอบ่
ปลาคอบ่ได้บ่
ได้
นี่ก็ประคอ
ใหญ่
ชุมน้องเคยกินบ่อีหยังวาซาบิซะเบอะนะ
บ่เคย
บ่จักซ้ำอีกบ่
บ่จัก
จำหน่อยบ่ละบ่แซ่บจำหน่อย
เออ เออ
จำหลายๆจังแซ่บ
จำได้หลายมันจัง รสชาติถึงใจ
มันหวาน
วาบเลยประเดี๋ยวได้
อ๋อ
ตอนนั้นบ่จักว่าใส่ข้ามาเขาว่าลมเบิ่งๆว่ะกินมันเป็นแนวสูบเขาเต็มดังโอ้ยสมัครอึกๆอยู่
เอาอยู่น้องจอย
ใช่บ่
นี่ก็ใกล้ๆนี่
มื้อหน้าเด้อซุมายังสิไปนะนำเด้อไปสอนนำเด้อ
โอเค ไป
เมื่อคืนนี้ว่าบ่ฮู้แน่นะคันฮู้ก็คือสิไปนำอยู่
คืนนี้บ่บอกเนาะ
บ่บอก
น้องๆก็บ่บอก
เพราะว่าย่าง
เออย่างไป มันไกลบ่ซะไกลบ่
ไกล
มื้อหน้ายังขี่รถไปเนาะซะเนาะ
โดย
เออ
อ๋อตุ๊
คือไปเลือกแท้
ขาว ขาวเลย
โทษพี่น้องเอ้ย
กำลังจะปั่นผสมนี่ด้วยนะเด้อ จะ
บ่เดี๋ยวข้อยสิปั่นดอก
จะปั่นเนาะจะ
ข้อยมักคั่นแน่ข้อยเป็นคนคั่นเอง
ปั่นตัวนี้มัน จะมันสิอันนั้น มันสิเฮาปั่นไว้จะมันสิหมาดเบิดเนาะสุกเบิด
มันสิอันนี้โพด มันสิสุกเบิด
จะไม่จะเอานั่น
เรื่องคั่นนี่ไว้ใจข้อย
บ่ เสื้อนะบ่ บ่จุกี้ก็ได้ติ ต้องบ่ดู
ออกได้เป็น
เฮ็ดหยังน้องจอย
อุ่นอ่อยอุ่นอ่อย
บีบ
บีบน้ำ
เอาน้ำเฮ็ดน้ำต้มบ่
สิต้ม
แกงกิน
อยู่เฮือนน้องมีบ่หมอนี่
บ่มี
บ่มีเนาะ
โดย
แต่ได้อยู่บ่ล่ะ
สบายบ่ก็ชมบ่ว่า
หึ
สบายบ่เฮ็ดแบบนี้อยากต้มน้ำเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะ
สบาย สบาย
อันนี้หม้อสุกี้เนาะ หรือว่าหม้อไฟฟ้าพี่น้องเอ้ย
อืม
แบบมันทันใจเนาะสมมุติว่าเฮาอยากแล้วเฮาต้มมาเดียวอยากต้มมีต้มเอ้ยหยังก็
ประมาณเนาะ
พี่ทางนี้พี่บอลเสียบนะหาหูเสียบบ่เห็นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องว่าบ่เคยใช้แม่นบ่
อืม
น้องจอย ครั้งแรกบ่ได้ว่าหลายเทื่อแล้ว
ครั้งแรก มีแต่อยู่สวรรค์
เออเคยใส่แต่อยู่สวรรค์
พอและบ่
แค่น้องว่าพ่ออ้ายก็พ่อ เรียกว่าบ่าวผู้ไทยอยู่ไส พาน้องเก็บผักบ่
แม่นสอนน้องเก็บผักเพิ่นว่าบ่ฮู้เก็บผัก
เออ ตะเวียนบ่
ผักบัวดิ
ตะเวียนบ่
คือว่ามีเลยบ่บ่หลาย
บ่ น้องจอย
หืม ตาเวีย
บ่สิไข่น่ะตะเวียน
แม่น
โอ้บ่ทันงามเนาะ มันผักกาดทอง
แม่นบ่ข้อยว่านี่ ผักสีแดงๆนี่งาม
ผักกาดทอง
โอ้แสดงว่าทางนี้เอื้อยแล้วปลูกผักก็หลายอย่างอยู่เนาะว่าซั่นเนาะต่างแต่ว่ามันอันนี้มันแดดบ่มันนี่โพดมันยุบไว้
แม่น บัว
ผักอันนี้กินได้เด้นี่เด้
อืม
นี่
เออแม่นเห็นเขาเจ้ากินนี่
กินกับตำบักหุ่งบ่ในกับก้อยกับลาบเนาะ โอ้งามเด้อผักขาวทองเด้อ งามคือคนเก็บเลยเด้นี่เด้ เหี้ยตัวอีกแล้ว
คือแบะ
เพิ่นลงไป
พอบ่
เก็บผักกาดทองอีกไปเก็บผักกาดทองเก็บนางเลิศลายๆ
พอบ่ ไปยังไง
ที่ทำเป็นยังไง เออ
อยู่บ้านชุบน้องยังหลายได้นี่เนาะ
มา
แม่น
เก็บผักกินปลาคือกันเท่านี้
ผักอยู่นี่สุดท้ายมัน ผักอันนี้สุดท้ายมันเกิดง่ายเนาะ
แม่
อยู่น้ำสี
อยู่น้ำเซ่พุ
อยู่เฮือนก็มี
เอา แถวข้างเขื่อนยังมีคือกันบ่
มี
เก็บผักนางเลิศหลายๆพี่น้อง
เป็นยาบ่ผักนี่บ่แม่นผักขาวทองเนาะเป็นยาเนาะ
เอาผักนี่ก็เป็นเพื่อน
แม่นยังบ่แม่น
เอ๊ะ
ใบเตย
ใบเตย
ใบเตยอาสยาม
พอบ่
อืมได้แล้ว ผักกระยอนกับนี่ไปพอละ
งาม หมอฟดไปเนาะ
ใส่เลยบ่หมูปลา
เอามาหน่อไม้ส้ม
เบิ่งอันนี้ก็พี่น้องเฮ็ดแจ่วก่อน
อยู่ใส่
แล้วจังสิคั่นปลา
มีบ่หน่อไม้ส้ม คือว่าเห็นอยู่
แม่นบ่แม่นยังหน่อไม้ส้มนะ
บางเหยาะว่าตะ
บางเหยาะบ่
บางเยาะ
บางเหยาะบางเหยาะบ่บ่น้อย
จับเลย
บางเยาะ
หน่อไม้ส้ม
กินกับปลาดิบหรือว่าอันนี้แนวประเภทดิบ
แล้วจะบ่
เดี๋ยวเป็นงอเลยบ่ใส่
โอ้
น้องใส่บ่เป็น
สิพอ
อ๋อแต่ละคนพี่น้อง มีภาระหน้าที่ของแต่ละคนเฮ็ด
นี่คือภาระ
น้องเฮ็ดหยังน้อง
แม็กกี้ที่นี่เนาะมาเถอะเนาะ
น้องบ่ได้เฮ็ดหยังน้อง โอ้ แม่นบ่บ่ได้เฮ็ดหยัง
มันก็แจ้งอยู่เด้
แจ้งอยู่เนาะ อ๋อ
ฮัลโหล
ซีมก่อนพี่น้องเอ้ย
พิง เอาเผ็ดดิบเด้อมาหนึ่งเด้อ เห็นบ่ใส่ถุงยางเด้อ ไปเบิ่งไป อ๋อ
ขึ้นหัวขนาด
แซ่บอยู่บ่มัน
ดอกสบายเนาะ
คนไม่เป็น
นอนหลงใจเนาะ
เป็นนัวบ่นี่
ทำไมคนไม่เป็น
เป็นนัวบ่บ่
แม่น คือว่าลายเลยป่ะ เอาละ
พอบ่
ใส่ร้ายลดร้ายได้เข้ามาได้ แม่นบ่น้องอ้อย
ใช้ลาย
แม่นบ่ฮู้เด้อ
โอ้โหหนาเนี่ยในที่พี่น้องเอ้ยเป็นน้ำมันนี่โลก
จะไปใช่ปะ ไปกินข้าวไหม
เนียนกว่าเก่า น้ำต้ม ต้มใส่
ใส่มะเผ็ด
ไปหลับเอาข้าวเราไปกินบ่
ใส่นี่บ่มะเผ็ดนี่บ่
บ่พอใส่ ใส่แต่เกลือเป็นนัวก็พอ
โอเค
สมเด้มีเลยหน่อไม้สมเนาะ
เดี๋ยวจะไปนั่นจะไปเสียยา จะไปเวลาเราไปเอาเองก็ได้
กร่อย อะไรอ่ะ
เรียบร้อยน้องๆเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้อง
ถ้ามีหมอสุกี้ในเฮือนก็ถือว่าสบายเนาะน้องจ้อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เดี๋ยวไปเลย
เฮ็ดกินก็บ่ต้องว่า
นี่เด้
นั่งไฟเป่าวืดวืดวืดบัดนี้จังอ้อต่างหากตุนบ่ยาก
อันนี้นะเคยกินเนาะ
เป็นจังไดอันนี้ซิมึงไหม
โอ้
มันเป็นจังได มันขึ้นหัวบ่
บ่
แม่
ตอน
เสีย
ตอนคน
จะกินตอนไหน
ไทยมา
ฮะ
คนไทยมา
สี่
เพิ่นอันนี้นะ
FC
เพิ่นเอามากิน
เลย
กับปลาแซลมอน
เป็นได้รสชาติมัน เนาะ
กิน
รสชาติแซ่บบ่
ขึ้นหัว
แมนมันเห็น อยู่ดัง
ขึ้นนั่งขึ้นหัวหอยบาซาบิครับ
อ้อยปลาเราน้อย
คือบ่มีน้ำปานใดเนาะ
บ่ฮู้นำแหละ
ล้างมือเรียบร้อยแล้วนี่เด้
บ่ล้างก็ได้เนาะ
บ่ล้างก็เก็บ
จักจับหยังแน่
กูบ่ใส่มัน
ช่วยอัน พอดีจับสากคำนี้เนาะ
แม่น
เต็มไม้เต็มมือดี
อันน่ะสากอยู่แถวสุน้องกับอยู่ในเมืองคือต่างกันเนาะจากสุน้องคือยาวเนาะ
สักสมน้องเฮ็ดเองดิ
เฮ็ดเอง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวสุน้องเนาะ
แม่นทั้งดำ
เฮ้ย
อันนี้ก็รำเมื่อเต็มใหญ่
น้ำคือกันแต่ว่ามันใหญ่ใหญ่สั่นเนาะ
ใหญ่แต่ว่า สั้น
สุน้องแบบมักแบบใหญ่ๆยาวๆเนาะเนาะ แบบมันแหลกไว้บ่เนาะ
แม่น
มันจังตำแหลกไว้บ่
อันนี้ก็แลกไว้คือกัน
แหลกไว้คือกันบ่
คันว่าตำไว้แล้วมันไว้มันแหลกไว้
แม่น
เรามันเข่าน้องเด้อ เรามันเข่าเด้อ
ตำเฮ็ดแจ่ว มันยังหนูอะ
กระเทียมเขาไม่ได้ใส่
ใส่ก็ใส่ใส่ก็ได้
ใส่ดอก
ทุกพี่น้อง ข้าวออกละพอดีแข็งปึกๆพอดีแซ่บ
เอาละตีเนาะ
อันนี้ไว้เฮ็ดแจ่ว วาซาบิเฮา
มาตักใส่เอา
ใส่เบิดเลยบ่
ซิมแล้วซิมอีกอยู่
เฮ็ดพอดี ไม่ใช่ว่า คนเลยยัง พอแล้ว
อิดบันบัวเนาะ
จำได้แล้วบ่อยากไว้พี่น้อง
เอาเลยว่ะ
อันนี้ยังติดมาเขียวๆ
คนมึงดู คนมึงดูซีมึงดู มันเกลือป่ะยัง
สิใส่เกลือ
คือว่าจางเกลือป่ะ
ลายแจ่วพี่น้องเอ้ย
เอาใส่เนาะ
นี่บ่ขมปานใดแจ่วธรรมดา อันนี้วาซาบิอันนี้
เอาบ่
สลัดน้ำสดน้ำ
อ๋อบ่าวไทยกินได้ใช่บ่นี่บ่าวไทยสิบ่สลัดบ่นี่เคี้ยวทุ่มอยู่นี่
กินได้ค่อย
พอแล้วเนาะ
นั่นแหละ
แสดงว่าจะมาขมๆเนาะจ้ะเนาะ
แม่
ขมแสดงแซ่บ
สมทงเสร็จ
พอแล้วค่ะ
อันนี้ต้มอันนี้เนาะ
เรียบร้อยเนาะ ต้ม
อิดกี่เลย เตะ
ก็ได้ไว้ยังก็ได้
วาซาบิตัวนั้น
มันเต็ม
บ่เอาไปหิวเอา
ตัวนี้เอาไปตั้งหาก
มาหามา
ซีมึงเบิ่งแก้วหน่อยน้องใจ
บ่น้องบ่ฮู้
น้องอ้อยซีมึง
จุงหน่อยก่อน
ใส่ถ้วยหน่อยแต่ว่า
บ่ได้ปรุงได้นี่เด้อเด้อเด้ฉันว่าเป็นได้
ใส่ละแจ่วกินใส่แจ่วน้องตำกินนี่ ถ้วยต่างหากเนาะ คมๆไปเลย
ซีมเบิ่งซีมแก้วนะ
นี่
เกี่ยวตัวไหน
เอาปลานี่จำแล้วก็มีลองเบิ่ง จังหวัด
บัวของห้อมยังบ่มีเลย
เข้มบ่เข้มนัว
แต่
แซ่บอีกแล้ว แซ่บก็แซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้นี่แม่นยังนี่มาบ่ไทย
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม กล้ามึนเมา
เกลี่ยข้าว
แก่ข้าว่า
สั้นก็มึง
เบิดนี่โอ้โทษน้องอ้อยจะว่าเมาจากเบิดนี่
แมน
ข่อยว่าอย่างกับซองจอกเท่านั้นหาลายเมารถข่อยนะ ผมเบิ่งแต่สีมันแบบอย่าคือขาวแต่เป็นเหลืองๆหน่อยหนึ่ง น้ำเปลี่ยนนิสัยพี่น้องเอ้ย
น้ำทะเล
จากที่ว่าเป็นคนบ่ม่วนกลายเป็นม่วนว่ะ โอ้เห็ดแจ่วขมแน่น่ะเนาะ
เกือบขม ขมอำลำอำลำ
ใช่เอื้อยจะว่าเราอยู่แล้ววะ
ฮะ
เอื้อยจะก็อยู่ติ
ไปตลาด
ไปตลาดเลย อ้าวเด็กน้อยฉันมีแต่ไผกินฉันมีแต่ซุ่มเฮาบ่
มันจะเฮาแล้วกิน
โอ้ เบิดอยู่บ่นี่พี่น้องเอ้ย ซีนกับผู้ดี มันสมาร์ทหน่อยหนึง
พอไปกินที่ห้องบ่ ที่ห้องมันต้องกินอยู่นี่
อยู่ใส่ก็ได้
ฮะเดี๋ยวกินอยู่ห้องเขาเปลี่ยนใหม่เด้อ
โถ่
มาเด้อพ่อพี่น้อง จวดๆกัน
ข้าวอีป่านี่
ปลาให้ข้าวดิ ปลาคอ
มาเด้อ FC
มาเด้อ
เอออันนี้ก็
วาซาบิ
FC
ตั้งหากอีกแล้ว
แม่น
แม่นแจ่วป้า3สุด4สุด
น้องว่าบ่มีบ่วงจะได้ให้ได้แบบบ่ได้สดน้ำเอ้า
สาวชนเผ่าตะโอ้ยเขามากินข้าวอยู่ในเมือง
เข้าตัวเมืองว่ะ
มื้อนี้น้องเพิ่นว่าสินอนอยู่นี่เลยเพิ่นว่า
แซ่บ
โอ้ อันยัง
คมตัวนี้นี่
เอออยากกินตัวนั้นนะ
แง่ดังที่จ้ะ
เจอวาซาบิแหละพี่น้องเอ้ย กินน้ำใช่
สมัครเลย
นี่แจวตัวนี้นี่แจวบ่มีอันนี้
สมัครอย่าวาซาบินะพี่น้อง
สิลองเบิ่ง
พี่
จนสิหายบ้าง
จำน้อยนึงนะ
จำได้นึง
เออจิ๊บน้อยนึง
บ่ว่าดอกมันซ้ำประจำนี่นี่นี่อยู่เจอ อดเอากลืนไว้ไว้รถจำกัน
จนสิหาย
โอ้ น้ำตาสิไหล
น้องจนสิหายนะ
จำน้อยพอนึง
หวานดู
ขอใช้ร้ายไหนมันปุ๊กๆหน่อย
เดี๋ยวยำเลย
ครับครับ วาซาบิเจ้านี่ครับละ
ยังใหม่อยู่นะ
มาเด้อพี่น้อง เอิ้น FC มากินน้ำแน่เนาะ
มาเด้อ FC มากินข้าวนำกัน
มากินข้าวนำกันเด้อ FC แซ่บ
แซ่บอยู่บ่
ยังสมัครวาซาบิอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บ
เป็นได้เจียววาซาบิ แซ่บอยู่บ่
แซ่บเนาะ
จนสิหาย
แซ่บ
เดี๋ยวสิให้
น้ำตาสิไหล
เมื่อพี่น้องเอ้ยขออนุญาตคนบ่กินดิบกินแดงก็บ่ได้ดิบปานใดหรอกอันนี้ถ้าขันบ่สมแล้ว
ซ้ำสุกเลย
มันจนชุกแบบ
มาตุ มาเด้อพี่น้องเด้อ รสชาติเป็นจังไดมันขึ้นหัวบ่
มันอะไรก็เลย
มันแย่
แหน่ดังเนาะ
แม่น
ปลาทุแจ่วว่าบ่ไทย สิบ่ซ้ำมันนี่บ่คือว่าพี่ดึกแต่ว่า บ่คมปานใดบ่
ขมพอดี
คนมักกินขมเนาะจ้ะเนาะ
ขมแซ่บแต่ขมอย่างอื่นก็บ่กินขมมีปลานี่แซ่บ
บีปลาบีงัวมีควายกินเนาะ
มีงัวก็ควายก็กิน
มามาพี่น้องมา คือสั่นๆว่ะ หรือว่ามันเบิด
มันอยากจับเงิน
มันเบิดอันนี้เขานะใคร จะเพิ่งสั่น
จับให้
อายตักไหม
จับแล้ว
อายุเออ
เอาไว้แล้วเบิดแล้วจังเอาไว้ เดี๋ยวเป็นเงิน
มันจะเป็นหนึ่ง
ได้ไหม
เอาไว้
วันเออวัน เบิด
ตู้ซาจ้ะ
อะไร
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เลย คือบ่กินอย่างน้อย
อ๋อ
บ่กินอย่างนี้
ยานให้
ตาจนตีเปิบ
โคตรวาซาบิเลย
บ่เบิดเสยเนาะบ่าวไทยเนาะ
แม่นๆน้องเพิ่นย่อไว้เลยพี่น้อง
ถือว่าแล้วสำเร็จเนาะกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย ไปที่ไหนไปสิอันนั้นบ่
หืม
ไปจะเอาไปใช้น่ะเอาไปไว้
เพิ่นไปล่างเพิ่นนะ
เออเอาไปล้างโอ้ อยากเหมือนมืดพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นั่งอยู่ห่มไม้
ตะเว้นนะก็เริ่มเที่ยงกินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็ มันอยากเหมือนมืดเนี่ยมันอยากค่ำมันจังได๋มันก็อยู่ห่มใหม่พู้อิ่มแล้วบ่อิ่มใครกินนี่น่ะบ่
อิ่ม
อิ่มแล้วก็พากันมานั่งอยู่กองห่มบักลำไย
ใช่ซับไอ้วะ
กับบ่าวผู้ไทยคือเก่าพี่น้องเอ้ย แม่นยังหายังโทรศัพท์
โทรศัพท์ข้อยอยู่ในเนาะ
บัดนี้ก็ สิพักผ่อนก็พี่น้องเอ้ยน้องๆนั่งเล่นนิดๆหน่อยแล้วก็เพิ่นก็สิกลับเพิ่นว่า แม่นบ่น้องใจหรือว่าสินอนอยู่พี่
นอนก็นอน เมื่อก็เมื่อ
อายา
คันบ่มีน้ำมันก็นอน
เออ เบิ่งสิไปบอกเขาบ่ให้ขายน้ำมันให้เบิ่ง จะพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยน้องอ้อยคือสิยังนอนแห้งแล้ว
คนบ่ปิดแหละ
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ย
บ๊ายบายเด้อพี่น้องเอ้ย